โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรม วอย ครับ ก็หรือว่ากิจกรรม บอสเวิลด์ ดิ เอเลเมนทัล ครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ เหมือนเป็นการตีบอสเวิลด์ของเกมอสุราเลยครับ ซึ่ง กติกาการเล่นเนี่ยก็คือให้เราเข้าไปฆ่าบอสแค่นั้นเองครับ แล้วก็ใครที่ทำ damage ได้สูงสุดกับมีชีวิตรอดได้นานสุดเนี่ยก็จะได้รับรางวัลพิเศษไป เป็นประกายดาวสุ่มสี 80 ชิ้นครับ แล้วก็สำหรับคนทั่วไปเนี่ยถ้าเราเข้าไปทำ damage เนี่ย เราก็จะได้ buff ไอ้นี่ที่เป็นจดหมายขาวๆตะกี้ครับ ได้ buff เมื่อจบกิจกรรมเราก็ได้กล่องสุ่มประกายมา 1 อัน แต่ถ้าตายหรือออกจาก map เนี่ยเราก็จะไม่ได้มันนะครับ ต้องเข้ามาตีใหม่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map กันเลยครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเป็นห้องเตรียมตัวครับ ก็ให้เราเตรียมตัวให้เรียบร้อย แล้วก็คุยกับแม่มดข้างบนเนี่ย เขาก็จะส่งเราเข้าไปใน map อันนี้ก็จะเป็น phase แรกนะครับ ก็จะมีเป็นบอสเวิลด์ทั้งหมด 4 ธาตุ ดินน้ำลมไฟ ก็เมื่อเราเคลียร์เรียบร้อยเนี่ย เราจึงจะเข้าไปที่ phase ที่ 2 phase นี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรา เหมือนว่ารีบเนี่ย เราก็เข้ามาช่วยกันเคลียร์ monster ถึงจะเข้าไปสู่ phase ที่ 2 ที่จะไปตีบอสเวิลด์ เมื่อฆ่าตายหมดไอ้4ตัวนี้ครับ ก็คือมันก็จะไปอัญเชิญบอสเวิลด์มา อันนี้สามารถกดข้าม skip ได้นะครับ ด้วยการกดไปที่ skill ครับ แล้วก็เลือกอะไรเอ่ยเนี่ย มันจะเป็นการ skip mode แต่ว่าอันนี้ที่ผมกดไปเนี่ยก็น่าจะ bug ครับ มันไม่ยอมข้าม ปกติกดปุ๊บมันจะ warp ข้ามไปเลย นี่ก็เป็น cutscene ครับ จบ cutscene เนี่ยเขาก็จะไล่เวทเนี่ยเอาเราเข้าไปใน map มันก็จะบอกว่าใครกด cutscene บ้าง ในแชทพวกนี้ครับ ก็อันนี้ไม่ยอมไปทีก็รอกันสักนิดนึงเนาะ แล้วก็จะเริ่มไล่เวทละ โอเค ครับ พอเข้ามาปุ๊บก็เนี่ยก็จะมีเสาสีดำ อันนี้สามารถตีได้ ตีเสาสีดำเนี่ยเราก็สามารถได้ buff เหมือนกัน แล้วก็ ถ้าตีบอสเวิลด์เราก็จะได้ buff ผู้มีส่วนร่วม เราจะต้องรักษา buff เนี่ยครับไว้จนกว่าบอสจะตาย คือถ้าสมมติเรา ได้ buff มาแล้ว แล้วเราเกิดตายไป แล้วกลับเข้ามาเนี่ยยังไม่ทันตีบอสเนี่ย เราก็จะ ไม่ได้กล่องนะครับ โอ้ยกระตุกกระตุก อันนี้ก็ เข้ามาตีนิดนึงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะมี buff ขึ้นมา เป็นรูปจดหมายครับรองรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรม เนี่ยพอผมตายแล้วก็คือมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้น การตีบอส บอสเวิลด์เนี่ยเน้นที่ความถึกครับแล้วก็การดูดเลือด เป็นหลักเลย ยิ่งยืนได้นานเนี่ยก็ยิ่งได้ ยิ่งเขาเรียกอะไรมีเปอร์เซ็นต์ได้กล่อง ที่สูงครับก็คือแต่ว่าต่อรอบเนี่ยก็คือได้แค่กล่องเดียวนะ อันนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆช่วยกันลุมครับไม่มีอะไร อันนี้สำหรับใครที่วิ่งมาไม่ถึงบอสเนี่ยเราสามารถตีเสาได้นะตีเสาตรงนี้เราก็จะได้ buff เหมือนกัน เราก็ไปยืนตีดูดเลือดไว้ พอบอสตายเนี่ยเราก็จะได้กล่อง มันก็จะเด้งเข้ามาในตัวเลยนะครับไม่ต้องเก็บไม่ต้องอะไรเหมือนแต่ก่อน ก็กิจกรรมนี้ก็จะมีตั้งแต่ วันศุกร์กับวันอาทิตย์ครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง เป็นต้นไปก็ปกติทุ่ม10 นาทีเนี่ยเซิร์ฟ mobile ก็ตีเสร็จละไม่เกินเนี่ยแป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มประกายครับเมื่อ เรา ได้ประกายครบเนี่ยก็จะ เอาไปสุ่ม เพื่อทำแหวนวอยแหวนอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้จากสารานุกรมเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ